สวัสดีค่ะวันนี้ริต้าจะมารีวิวที่โรงแรม ไปโรงแรมแบบมีโควิดนะคะแต่ว่าก็ต้องระวังด้วยนะชาโต้เดอเขาใหญ่ค่ะเมื่อคืนริต้าก็ไปดูสัตว์ด้วยนะคะ นั่งรถกระบะ ไม่ใช่รถเรานะคะที่ขับรถไปนะคะริต้าก็น่ากลัวมากเลย แล้วก็อันนี้นะคะเมื่อวานริต้า ก็มานอนที่โรงแรม The Shelter The เขาใหญ่นะคะริต้าก็มานอนแต่ว่าริต้าก็จองผ้าห่มไว้แล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวริต้าก็จะไปกินข้าวแล้วก็ไปเล่นสระว่ายน้ำเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยว ไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โซฟาอันนี้ก็จะเป็นทางเดินนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทีวีนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเดียวที่นั่งเดียวนะคะแล้วอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะน้ำชาค่ะแล้วอันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นเขาก็จะให้ น้ำโค้กมานะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้รองเท้าตู้วางของก็อะไรนะห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ ที่อาบน้ำก็จะเป็นตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เราก็จะไปดูที่ เราก็จะ ไปดูตรงนี้ต่อนะคะข้างนอก เนี่ยค่ะข้างนอกวิวสวยมาก นี่นะคะ ข้างนอกวิวสวยมากเห็นป่ะ ไม่เหมือนกันทุกอันเลยนะคะ ห้องเหมือนกันทุกอันเลย ตรงนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตรงนู้นต่อนะคะ ดูตรงนี้ต่อ เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวริต้าจะพาไปดูนะคะ ก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวไปด้วยเพราะว่าช่วงนี้อากาศหนาวแล้วก็ตอนที่ริต้าไปสวนสัตว์นะคะมันก็หนาวมากเลยนะคะเมื่อวานนะคะตอนกลางคืนเลยนะคะเพราะว่าเราต้องสอนตอนกลางคืนไม่งั้นเดี๋ยวสัตว์มันไปก่อน แล้วก็มีขี้ช้างด้วยนะคะแต่ว่าช้างมันอยู่ในป่า ไปดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะไป ร้านอาหารกินข้าวนะคะ แล้วก็พอไปร้านอาหารกินข้าวเสร็จ แล้วก็ไป เล่นสระว่ายน้ำนะคะ แล้วก็ รอไปเลยนะคะ และที่นี่เป็นร้านอาหารเดี๋ยวให้ป๊าป๊าชี้ให้ดูนะคะ
ชึบ โอเค
แล้วมีตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถ่ายรูปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะมุมนี้สวยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันค่ะ มันก็จะเป็นสนามเด็กเล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
เดี๋ยวพี่ตาตามมาไปดูเร็ว
เดี๋ยวเราไปดูสนามเด็กเล่นกันค่ะ เดี๋ยว rita จะพาไปดูตรงนี้นะคะที่มี
เอาตรงนั้นชอบเหรอปีนป่ายตรงนี้
ชอบ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเข้าตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นทางเข้าโรงแรมเลยนะคะ ตอนนี้ rita ก็หาสระว่ายน้ำอยู่ มันก็ไม่เจอเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ สระว่ายน้ำไม่ สระว่ายน้ำก็หายังไม่เจออยู่
หาไม่เจออีกเหรอ เขาบอกว่าอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
ไหนอ่ะ
โอ้ ตรงนี้ดูสิ โอ้ อ๋อนั่นไงที่เรากินข้าวอยู่ตรงนั้น แล้วเขาก็เดินขึ้นมาใช่ไหม ก็เดินมาตรงนี้นี่ ลองเดินดูสิมีสระว่ายน้ำไหมตรงนั้นไงสระว่ายน้ำป้าเจอแล้ว
ไหน
นั่นไงเดินไปดู สระว่ายน้ำโรมัน
สระว่ายน้ำเด็ก
ไม่เด็กหรอกเขาบอกว่า ใหญ่เลยนะ
ลึกเหรอ
นั่นน่ะ1 เมตรเมตร20
อ๋อ1.50 เมตร
คือสระว่ายน้ำนะจ๊ะ
ตรงนี้น่าจะไม่ลึกนะ
เมตรหนึ่งอ่ะ
นิดนึง เท่าไหร่อ่ะใช่ไหม
ก็ ประมาณนี้ของริต้า เท่าหัว
ต้ามาให้อาหารปลาค่ะ ที่โรงแรม
ปลากินเยอะเลยเนาะ
แบบโยนปุ๊บปลาก็กิน ปุ๊บ
ปลาโยนปุ๊บปลากินปั๊บ
โยนปั๊บปลากินปุ๊บ โยนปุ๊บปลากินปุ๊บปั๊บ
เฮ้ยปลาก้อนใหญ่มาก
ปลาตัวใหญ่ไหมปลาก้อนใหญ่ <laughs>
ปลาตัวใหญ่มากเลย ลองใส่ไปเยอะๆไหม โอ
โอ้ ้
คลิปนี้ริต้าต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ริต้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย ก่อนที่จะลาริต้ามีคำถามมาบอกค่ะ เมื่อกี้ริต้าเจอปลาอะไรนะคะ ปลาก้อนใหญ่มาก ถ้าใครรู้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ริต้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย ริต้าลืมเสื้อไว้ค่ะ และอาหารก็เลยมาฝากไว้ตรงที่เช็คอินริต้าก็เลยได้มาเลยค่ะ
ขอบคุณยัง ขอบคุณแต่เร็ว
ไม่เอา
ขอบคุณหน่อยเร็ว
เอ้ย
แล้วก็ขอบคุณหน่อย <laughs> ขอบคุณมากเลยนะครับโอเค